ZTV.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The All New Audi Q6 e-tron นะครับ พูดถึงตัวถังของ Audi Q6 e-tron กันก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าใช้แชสซีใหม่นะครับ ชื่อ PPE นะครับ ตัวถังของเจ้า Audi Q6 e-tron คันนี้นะครับ เป็นสี Ascari Blue นะครับ ลงมาดูที่กระจังหน้าก่อนนะครับ ก็ยังคงเป็นกระจังหน้า Hexagon ของทาง Audi อยู่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่แน่นอนว่าคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%นะครับ ก็เลยปิดทึบไปเลย ชุดไฟหน้านะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ของ Audi นะครับ นี่เป็นรถยนต์คันแรกในไทยนะครับที่ใช้ตัวชุดโคมไฟดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นระบบ Matrix LED แบบ Digital Signature Light นะครับ สามารถปรับได้ถึง 8 แบบเลยนะครับ ช่องชาร์จเนี่ยมีทั้ง 2 ฝั่งนะครับ มีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งรถเรานะครับเป็นพวงมาลัยขวานะครับ ในบ้านเราตัว DC จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็น DC ฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้นเป็น AC เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการชาร์จนะครับเป็น DC เร็วสุดนะครับ 260 กิโลวัตต์ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ครับเป็น base ของระบบแบตเตอรี่เป็นแบบ 800 โวลต์ Architecture นะครับ ก็จะเป็นระบบล่าสุดนะครับของทาง BMW Group เลยนะครับ ก็จะเป็น 800 โวลต์ บอกเลยว่าประหยัดไฟมากและก็ชาร์จได้เร็วมากนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว 210 กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับทำให้ชาร์จจาก 10 ถึง 80% ได้ภายใน 21 นาทีเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเร็วระดับหนึ่งเลย และนี่ครับด้านท้ายของ Audi Q6 e-tron นะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่นะครับไม่ค่อยเห็นกันมาก่อนหน้านี้ แต่ก็ดูคล้ายๆเดิมนะครับเป็น SUV ของทาง Audi ก็ประมาณนี้แหละ มาดูสำหรับฝาท้ายกันนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับนี่ยกขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นฝาท้ายขนาดประมาณ 500 กว่าลิตรนะครับพับเบาะลงไปแล้วเนี่ยนะครับอยู่ที่พันกว่าลิตรเลยถือว่าก็เป็นไซส์ที่ปกตินะใน segment นี้ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับมาดูที่เก็บของใต้ฝากระโปรงกันดีกว่านะครับด้านหน้าจะเป็น frunk นะครับขนาด 64 ลิตรนะครับใน Audi Q6 e-tron Performance นะครับซึ่งคันนี้เป็นแบบมอเตอร์หลังอย่างเดียวนะครับที่เก็บของด้านหน้าเลยเยอะหน่อย นี่นะครับขึ้นมานั่งด้านหน้านะครับของ New Audi Q6 นะครับรถก็จะต้อนรับเราเลยนะครับพอเรานั่งแล้วปิดประตูนะครับรถจะสตาร์ทขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับไฮไลท์ของคันนี้คือระบบ infotainment ใหม่ทั้งชุดนี้เลยนะครับซึ่งคันนี้นะครับเขาจะใช้การดีไซน์จอแบบนี้เขาเรียกว่า Digital Stage นะครับซึ่งเป็นตัวดีไซน์จอใหม่ของทาง Audi เลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ Digital Stage Panoramic Display นะครับหน้าคนขับนะครับ Audi Virtual Cockpit ขนาด 11.9 นิ้วนะครับจอกลางระบบ MMI Infotainment นะครับขนาด 14.5 นิ้วนะครับและจอซ้ายสุดตรงนี้นะครับที่เป็น Optional Extra ในเมืองนอกนะครับหรือว่า Option เลือกนะครับบ้านเรามีมาให้นะครับเป็นขนาด 10.9 นิ้วนะครับเป็น Passenger Display ซึ่งคนนั่งเนี่ยนะครับสามารถกดดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับไป ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกเนี่ยมันก็เหมือนมาคานอยู่นะ <laughs> ช่วงล่างนะครับ PPE ใหม่นี้นะครับเป็น Five Link ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับก็จะรู้สึกแบบว่า set up มาให้มันสำหรับทุกสถานการณ์หน่อยมันเลยจะไม่ได้แบบว่านิ่มมากเท่าที่ควรนะครับผมลองเหยียบให้สั้นๆนะ50ถึง80 แล้วกันมา 3 2 1 ไปครับ 50 60 70 80 มัน set up มาให้เป็นรถสปอร์ตระดับหนึ่งสำหรับคนที่ชอบการขับขี่สนุกๆนะครับการเข้าโค้งแรงๆนะครับแล้วก็การแบบว่าขับขี่เร็วๆแบบว่าเปลี่ยนเลนบ่อยๆอะไรเงี้ยถือว่าคันนี้เหมาะมากและขับสนุกมากๆถึงแม้จะเป็นแค่ขับเคลื่อนล้อหลังครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Audi Q6 e-tron คันนี้นะครับหรือ Audi รุ่นอื่นนะครับสามารถไปชมโชว์รูมของ Audi ทั่วประเทศเลยครับนี่ไปก่อนครับ สวัสดีครับ